I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.
สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมอ่า Warframe ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า โอเคสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ผมจะเป็นอ่าการสรุปอีเวนท์วาเลนไทน์ผมไปดูกันว่าอ่ามีอะไรมาให้แลกบ้างอ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมไปที่ Navigator เนาะ แล้วก็นี่เลยนี่อีเวนต์ ก็คือมันจะลิงก์เข้าไปในที่อ่าวีนัสนะผม Fortuna นะฮะก็กดเข้าไปเลย อ่าที่ไหนก็ได้เนาะโดดเข้าไปเลยนะฮะ โอเค พอถึง Fortuna แล้วเราก็กดไปที่ Fast Travel นะผม แล้วก็ไปที่อ่า Trigger Trigger Ticket อะไรเนี่ย เออ อ่ะเป็นเมนูแรกนะผม อ่ะ อันนี้ ของเก่ามีอยู่แล้วนะผม ทุกอันเลยมันน่าจะเป็นใช้ Dev Bone หมดเลยนะฮะ ก็คือเป็นไอ้พวกสามเหลี่ยมทั้งหลายนะฮะที่หาได้จากที่นี่เนาะ จะเป็น Dev Bone สีดำ Dev Bone สีขาว Dev Bone สีขาวอีกอันนึง นี่ก็สีขาว อ่ะ อันแรกเลยผม เป็นปีก ปีกนก เออ ใครไม่ได้แลกก็สามารถเอามาแลกติดได้ผม เป็น ephemera นะ ก็คือสามารถใส่ผ้าคลุมพร้อมกับปีกได้เลย ไอ้เชี่ยนี่มันพูดมากจังวะ โอเค อันต่อไปเป็นสีนะผม ประมาณนี้ ก็สามารถแลกได้ ใช้อ่า Dev Bone เหมือนกัน อันต่อมาเป็นตุ๊กตาผมเอามาตั้งในยานเนาะ สามารถซื้อได้นะฮะ อันนี้เป็นแท่นที่มีปีก อันนี้ก็ตั้งในยานเหมือนกันนะ ก็จะเป็นตั้งแบบนี้เนาะ แป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตปิดเสียงไอ้นี่ก่อนดีกว่า อันต่อมาเป็นอันที่ตั้งในยานเหมือนกันนะผมก็คือตั้งแล้วก็จะมีแบบนี้เลย กระพือกระพือแบบนี้ในยานนะฮะ อ่ะอันต่อมาเป็น emote อ่ะครึ่งครึ่งซ้ายแล้วกันเนาะ เป็นครึ่งซ้ายแบบนี้อ่ะฮะ แล้วมันสามารถเอาไปใช้กับ emote อีกครั้งได้นะผม อันนี้เป็น left hand เนาะ อีกอันเป็น right hand นะฮะ ก็จะเป็นครึ่งขวานะผม มันสามารถเอาไป ใส่ได้สองข้างนะฮะ เอาไปเป็น emote คู่นะผม ประมาณนี้ อ่ะ อันต่อมาเป็นอ่ากิฟนะผม เหมือนจะเป็นอ่าไอตัวเอเลี่ยนในเดมอสเนาะ เป็นพวก Infest แหละเออ อ่ะอันต่อมาเป็นกิฟเหมือนกันนะผมรูปเกา อันต่อมาเป็นกิฟ กิฟเหมือนกันนะผมเป็นของในเดมอสเนาะตัวอะไรสักตัวเนี่ยแหละ อ๋อ นี่น่าจะเป็นเฮลมินเนาะเฮลมินกับแมวสมิต้าเนาะ อันต่อมาเป็นอ่ากิฟของลาวอสนะผมถืออะไรเนี่ยแท่งหัวใจสักอย่าง อันต่อมาเป็นกิฟในคอแม็กนะฮะ อันต่อมาเป็นอ่าธนูนะผมเป็นสอนรูปหัวใจเนาะ ก็น่าจะใส่เป็น skin ได้ในทุกๆธนูแหละ อ่ะอันต่อมาเป็นสไปเนตอนเป็นบูปินหรือเปล่านะ อ่ะเป็นบูปินนะผมสามารถเอาไป craft ทำ เอ็ม อาร์ ได้นะ ถ้าใครยังไม่มีเนาะ อันต่อมาเป็น Ignite Rate Ignite Rate เป็นบูปินเหมือนกันนะผม ใครไม่ได้ทำ เอ็ม อาร์ ก็สามารถซื้อไปได้เนาะ อันต่อมาเป็นกิฟ เป็นกิเนียกับอะไรเนี่ย โนวาเหรอ อ่ะอันต่อมาเป็นกิฟนะผมเป็นยาลิลิเนาะ อันต่อมาเป็นกิฟนะผมเป็นโอดิสนะครับ ต่อมาเป็นอ่า skin เอ็กเซลต้านะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยใครชอบก็สามารถซื้อกันไปได้นะฮะ อันต่อมาจะเป็นสกิจตินะผมเป็น skin นะฮะ skin ดาบของอ่า Excalibur Umbra เนาะอันที่ติดมากับอันที่ติดมากับ Excalibur Umbra นะครับผม อันต่อมาเป็นผ้าคลุม ไซดาน่า อ่ะต่อมาเป็นอิฟิมาร่าน้ำแข็งนะฮะ ก็จะคุมทั้งตัวแบบนี้เลยเปลี่ยนสีตามสี Energy นะผมของผมมันเป็นอ่าแดงม่วงเนาะมันก็เลยเป็น Energy แบบนี้ อันต่อมาเป็นกิฟต์ของ Revenant นะฮะ อ่ะอันต่อมาเป็นกิฟต์ของ โอเทีย อ่ะต่อมาเป็นกิฟต์ของสาคูนะผม สาคูถือพัด อันต่อมาเป็นกิฟต์ของไจเออร์นะฮะ อ่ะต่อมาเป็นกิฟต์ของ น้องแมวนะผมเป็นอ่าคาวัต อันต่อมาเป็นกิฟต์ของตัวอะไรเนี่ยทิกเกอร์เองเนาะ เป็น mini heart เนาะ ต่อมาเป็นกิฟต์ของเอมเบอร์นะอันเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นอันใหม่นะอันนี้ผมชอบมากเลยแม่งสวยสวยมากอ่ะกดซื้อเลยเนี่ยทั้งเซตเลยนะผม อันนี้ใครเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคูโรโวอ่าอันนี้ก็สวยผมชอบงาน art ประมาณนี้ อ่ะต่อมาเป็นกิฟต์ใครเนี่ยเมซ่าปะเฮ้ยเมซ่าเอามาเลย อ่ะอันต่อมาเป็นกิฟต์ของออกเตเวียนะผมอ่ะกดซื้อทุกอันนะฮะ อ่ะต่อมาเป็นกิฟต์ของไลโน่นะผม อ่ะต่อมาเป็นกิฟต์ของสไตแน็ก อันนี้เป็นกิฟต์ของใครเนี่ยสาคู อ่ะอันนี้เป็น skin ของอ่าดาบคู่นะผม Dual Sword นะฮะใส่ด้วยทศสิทธิ์ได้ใส่พวก เขาเรียกอะไรดาบคู่ได้น่าจะเกือบทุกทุกเล่มเนาะ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะผมพวกอ่าดาบคู่ที่เป็น Incannon หรือว่าเป็น melee Incannon นะฮะตอนใส่ปกติมันจะเป็นแบบนี้แต่พอขึ้น Incannon มันก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์กลับเป็นเหมือนเดิมเนาะ อันต่อมาเป็นอ่าเนโคแม็กที่เอาไว้เป็นโมเดลนะฮะเอาไว้ตั้งในยานเนาะ อันต่อมาเป็นกิฟไอตัวนี้ชื่ออะไรนะผมจำชื่อเขาไม่ได้ อยู่ในอ่าเซนทัมกดซื้อไปเลยอันต่อมาเป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นช่วงอก ของ คอแวดปะน่าจะใช่นะประมาณนี้ อ่ะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะผมสำหรับอีเวนต์อ่าวาเลนไทน์เนาะแล้วก็อ่าแต้มที่ใช้แลกนะผมของพวก Dev Bone ต่างๆนะฮะสามารถอ่า ฟาร์มได้จาก bounty ต่างๆในที่นี่เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน bounty อ่ะไป fast travel ไปคนแรกนะผม bounty อ่ะขาดสีไหนคุณก็กดคลิกขวามาดูได้เลยอ่ะสมมติขาดสีดำก็เป็นตรงนี้ อ่ะกดคลิกขวาดูอีกอันนึงขาดสีฟ้าก็เป็นอันนี้ ขาดสีแดงก็เป็นอันนี้นะผมอยู่ใน bounty ทุกอันเลยนะฮะ หรือถ้าใครทำอ่ะสีสีเขียวต่อ แล้วก็เป็นสีขาวนะฮะก็ทุกสีจะอยู่นี่เลยหรือถ้าใครทำ Fortuna ถึงเวลห้าแล้วก็สามารถไปเล่นอ่า Profit Taker ได้นะฮะอยู่ตรงนี้ นี่เลย Profit Taker ตรงนี้นะผม ในนี้มันจะไม่บอกเนาะแต่ว่ามัน drop ด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้งสองช่องทางด้วยผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยกันเล่นอ่าให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ปกติไลฟ์ทุกวันนะผมใน YouTube แล้วก็ Twitch นะผมเวลาประมาณอ่า ห้าโมงถึงประมาณห้าโมงหกโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่มแหละเออประมาณนี้ ทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ยังไงก็ไปตามกันได้นะ ไปละเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วก็คลิปหน้านะ Have a nice day ทุกคน bye.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.